เจริญพรท่านผู้ชมแฟนเพจของหลวงพ่อสังคมนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชม สมาชิก มาดูโคกหนองนาสันติศึกษาโมเดลนะครับของ ท่าน ศาสตราจารย์ดอกเตอร์หรรษานะครับซึ่งท่านเป็น อาจารย์ผู้อำนวยการสันติศึกษา ของมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับ โคกหนองนาสันติศึกษาโมเดลอยู่ที่ อำเภอปางกู่ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ สวยงามมากท่านผู้ชม โคกหนองนาสันติศึกษาโมเดลเนี่ยมีเนื้อที่ทั้งหมด สิบสอง ไร่ นะครับซึ่งตอนนี้ท่านเองก็ได้ขยายต่อไปซึ่งอาตมาภาพ พระสังคมเป็นผู้ที่มาออกแบบดีไซน์และก็ขุดให้ท่านนะครับ ซึ่ง วันนี้ อายุได้เจ็ดเดือนพอดี สวยงามมากท่านผู้ชม สวยจริงๆครับ นี่คือธนาคารน้ำที่ท่านได้ ภาคภูมิใจที่สุดเพราะเราได้เจาะสะดือน้ำหรือเราเรียกว่าโคกหนองนาธนาคารน้ำโมเดลนั่นเอง นี่คือกุฏิของท่านซึ่งท่านตัดสินใจมาจำพรรษาอยู่ที่โคกหนองนา ข้างล่างข้างๆนี่ก็จะเป็นข้าวการปลูกข้าวแบบปราณีตนะครับ โคกหนองนาเราก็แบ่งพื้นที่ สามสิบ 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 สิบ และแบ่งพื้นที่ตาม เกษตรทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้า นะครับ ให้มีน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีนา มีนา สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ปลูกป่าอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในพื้นที่โคกก็ปลูกป่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ป่าก็จะเป็นป่าสามอย่างให้ประโยชน์สี่อย่าง อย่างน้อยก็ป่าห้าระดับสูงกลางเตี้ยเรี่ยดินไม้หัว ซึ่งวิธีการปลูกป่าของ โคกหนองนาเราก็จะปลูกป่าห้าระดับเป็นอย่างน้อย และปลูกให้พอกินพออยู่พอใช้ วันนี้พาท่านผู้ชมมาชื่นชมโคกหนองนาสันติศึกษาโมเดลที่สวยงาม เพิ่งเริ่มได้แค่เจ็ดเดือนเท่านั้นเอง ท่านจะเห็นว่า ข้างๆที่ไม่ได้ทำโคกหนองนาก็จะ แห้งแล้ง นะครับแล้วก็มี นกมาจิกกินข้าวและข้าวก็จะ โหอย่างที่ท่านเห็นนะ มีแต่หญ้าท่านผู้ชม แต่ข้าวในโคกหนองนา ของเราสวยงามปลูกแบบปราณีตครับ อย่างที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้สวยงามมาก ปลูกน้อยแต่ได้เยอะนะครับ ฝั่งทางโน้นที่ไม่ทำโคกหนองนาปลูกเยอะแต่ได้น้อย เพียงแค่เราขุด แล้วก็ปลูกโคกหนองนาปลูกป่าสามอย่างให้ประโยชน์สี่อย่างเจ็ดเดือนผ่านไปสวยงามแทบจะเป็นอุโมงค์ต้นไม้แล้วครับท่านผู้ชม นี่คืออุโมงค์ผักต่างๆซึ่งก็ ทาง โคกหนองนาสันติศึกษาโมเดลก็ได้เก็บกินเก็บอยู่เก็บใช้ถวายพระนะฮะเยอะแยะไปหมด เป็นทั้งฟักบวบฟักเหลี่ยมนะครับท่านผู้ชม สวยงามมากครับ มองไปในวิวทิวทัศน์ ที่สวยสดงดงาม นะครับนี่คือโคกหนองนาสันติศึกษาโมเดล ผู้บริหาร ก็คือท่านศาสตราจารย์ด็อกเตอร์พระมหาหรรษา นะครับ ซึ่งท่านศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์พระมหาหรรษาท่านเป็นคนอีสานบ้านเฮ้านี่แหละพ่อแม่พี่น้อง ท่านไปเป็นศาสตราจารย์สอนอยู่ในมหาวิทยาลัย บัดนี้กลับมาพัฒนาบ้านเฮ้าเด้อพี่น้อง แนมไปทางใดก็มีแต่ของกินพี่น้อง มีกล้วยอ้อยผักผลไม้รากไม้ บักสีดอกสีดาฝลงฝรั่งโอ้ยอ่อนซ่อนโคกหนองนาสันติศึกษาโมเดลของเพิ่นครับ ผู้ใดสนใจ ให้อาตมาภาพออกแบบให้ ก็ออกแบบให้ฟรีพ่อแม่พี่น้องบ่เอาเงินจักบาทนะครับเรื่องการขุดกะ หารถขุดทีมงานกะ ขุดให้เป็นในราคาเป็นกันเองครับพี่น้อง
บัวบัวชม
สวยงามมากท่านผู้ชมครับ
บัวแดง
โอ้นี่วันนี้เรามาเจอ ครับ
ใช่มีบัว
กราบนมัสการครับท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์หรรษาครับ
ครับผม ครับ ครับผม
โอ้โหมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับนี่โคกหนองนาสันติศึกษาโมเดล
ดีใจมากเลยครับ พาเสมาเยี่ยมชมโคกหนองนาครับโดยความเมตตาของท่านอาจารย์ สังคมครับได้ดูพัฒนาการจากวันที่ไม่มีอะไรเลยครับหลวงพ่อ
สวยมากเลยครับ
น้ำก็ไม่มีปลาก็ไม่มีบัวก็ไม่มี
อือหือ
มะพร้าวอะไรไม่มีทั้งนั้นครับกล้วยก็ไม่มีครับวันนี้
วันนี้
ผ่านไปแปดเดือนครับทุกอย่างมีหมดเลยครับหลวงพ่อ
โอ้โหขอโทษครับผมเพิ่งบอกท่านผู้ชมไปเจ็ดเดือนแปดเดือนแล้วเหรอครับ
อย่าง ครับ นี่แปดเดือนครับนี่
โอ้แปดเดือนแล้วท่านผู้ชมขออภัยด้วย
ตั้งแต่มีนาครับตั้งแต่มีนาคมครับ
อ๋อ มีนา
มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาครับนี่แปดเดือน
โอ้โหสวยสวยครับ หลวงพ่อมีความรู้สึกอย่างไรถามจริงๆ
โอ้ดีใจมากครับได้คืนธรรมชาติเอาไว้ให้กับลูกหลานครับ
อยากจะฝากผู้ที่อยากจะขุดอยากจะทำ
โอ้ผมบอกอย่างเดียวว่าอีสานไม่มีคำว่าแล้งครับที่บอกอีสานแห้งแล้งผมไม่เชื่อ ผมฟังแต่ผมไม่เชื่อไงผมขอดูก่อนครับ แต่พอเรามาทำแล้วมาขุดแล้วแปดเมตรสิบสองเมตรพบเลยว่าอีสานบอกว่าแห้งแล้งเนี่ยผมว่าไม่จริงครับ นะลูกหลานกลับมาก็มาทำครับผมมีที่อยู่สองไร่สามไร่ทำได้หมดครับที่ไร่เดียวก็ยังทำได้เลยครับ
อืม ครับใช่ครับ
ขอให้มาทำเถอะครับคืนน้ำคืนดินคืนต้นไม้ ให้กับปู่ย่าตายายให้กับลูกหลานของเราครับ ให้ปลามาอาศัย เหมือนที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไงครับว่าผู้ใดก็ตามขุดบ่อปลูกต้นไม้สร้างสะพาน จะได้บุญทั้งกลางวันและกลางคืนครับเนี่ย น้ำได้ปลาได้มาอาศัยครับ
โอ้โห สวยงามมากครับ
ครับผม
โอ้ขอบพระคุณมากครับท่านเจ้าคุณครับ
ครับเจ้าพ่อครับพ่อครับ
ท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์พระมหาหรรษาครับพี่น้องบ้านเฮาเป็นตาอ่อนซ่อนเพิ่นหลายๆ อ่ามื้อนี้ก็ได้ ผ้าเส เพิ่นมาเนอะพันเอกพิเศษ สมศักดิ์บำรุงศิลป์เป็นยังไงบ้างท่านเส
ครับวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์สังคมนะครับที่ได้เอ่อพาผมมาพบกับพระอาจารย์ดอกเตอร์หรรษานะครับ ก็มีความภาคภูมิใจว่าอย่างที่เมื่อกี้ท่านท่านว่าไป นะครับ พอเห็นท่านแล้วท่านพาชมแล้วก็เห็นว่าเออท่านเองท่านมีความสุขนะครับทำแล้วมีความสุขแล้วก็ระยะเวลาเอ่อผ่านไป ประมาณแค่เจ็ดหรือแปดเดือน มันก็สามารถที่จะคืนธรรมชาติเนี่ยให้ให้ดูแล้วเนี่ยมันก็เป็นธรรมชาติต่อไปอีกสักประมาณ สามสี่ ปีเนี่ยตรงนี้ก็จะร่มรื่น ซึ่งจะแตกต่างจากข้างๆ หรือตรงบริเวณทางด้านนอกนะครับ เป็นอย่างมาก นี่ก็ถือว่าเป็นการที่เราอนุรักษ์หรือทำให้เอ่อ คืนสู่ธรรมชาตินะครับ
อืมคืนชีวิตให้แผ่นดิน
อันนี้ก็ คืนชีวิตให้กับแผ่นดิน แล้วก็ดีใจว่าเมื่อกี้พระอาจารย์ในเมื่อพระอาจารย์ทำตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว พระอาจารย์ก็ยังเกื้อกูลกับเด็กและก็เยาวชนที่ยากจนตรงนี้เปิดโรงเรียนหรือเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่จะทำให้เยาวชนของเราเนี่ยเอ่อได้ต่อยอดกันไปไม่หยุดอยู่เท่านี้
อืม
นะครับ แล้วตรงนี้พระอาจารย์เมื่อกี้เดินไปก็ยังมีเป็นกุฏิเป็นที่พักที่ให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเอ่อได้มาปฏิบัติธรรม
ปีกวิเวก
ได้มาปลีกวิเวก
อืม
การที่ปลีกวิเวกเอ่อในลักษณะเนี้ยก็ได้เห็นธรรมชาติที่ความเป็นอยู่ในลักษณะของโคกหนองนานะครับ ที่พระอาจารย์สังคมได้เมตตามาช่วย
เคยออกแบบถวายท่านครับ
อ่าถวายถวาย
สาธุ
และที่สำคัญท่านเป็นมาบเอื้องรุ่นที่
ท่าน
หกสามสามครับหลวงพ่อครับ
หกสามสาม
ใช่ครับ
โอ้โห
รุ่นปลูกเปลี่ยนโลกครับรุ่นปลูกเปลี่ยนโลกครับหลวงพ่อ
สุดยอด รุ่นปลูกเปลี่ยนโลก
ใช่ครับ
โคกหนองนาสันติศึกษาโมเดลท่านผู้ชมวันนี้โอ้โหเต็มอิ่มเลย พระอาจารย์สังคมเองก็ขนคิงลูกพี่น้องเอ้ยขนคิงลูก มันงามอีหลีครับงามแห้ง
มันอาจจะแตกต่าง้จากต้นแบบนิดนึงนะ
โอ ยเป็นตาอ่อนซ่อน เป็นตาอ่อนซ่อนพ่อแม่พี่น้องเอาผู้ใดมีทีมีทาง หนึ่งไร่สองไร่หาหาไร่สิบไร่สิบห้าไร่ฝ้าวลงทะเบียนเด้อพี่น้องลงทะเบียนที่ เพื่อที่จะขุดโคกหนองนา ฟรีจากรัฐบาลนะครับโดยเฉพาะจาก กรมพัฒนาชุมชน ปีนี้เป็นเฟสสามแล้ว ขอให้ลงทะเบียนที่พัฒนาการอำเภอหรือพัฒนาการจังหวัดทุกจังหวัด ขออนุโมทนาพี่น้องที่เสียสละเวลา สิบ นาทีในการได้รับชมโคกหนองนาสันติศึกษาโมเดล ต้นแบบของชาวอำเภอปางกู่ จังหวัดศรีสะเกษกันเองเด้อพี่น้องเอาขออนุโมทนาบุญหลายๆ โอ้ย งามแห้งงามแห้งอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน Thank you very much for watching โคกหนองนาโมเดล สาธุเด้อ เจริญพรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนเพิ่นครับ ขอบคุณท่านผู้ชมผู้ฟังแฟนเพจของหลวงพ่อสังคมนะ ขออนุโมทนาโคกหนองนา สันติศึกษาโมเดล ปรางกู่ศรีสะเกษ ขอเจริญพร